สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกแคคตัสนะคะ Gymnocalycium ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นฤดูที่เขาออกดอกกันอย่างมากมายนะคะ นี่เป็นหนึ่งต้นที่มีหนามโหดค่ะ หนามยาวมาก ส่วนต้นนี้ค่ะ ชื่อต้นแม่ของเขาคือเป็นพันธุ์เพชรแต้มสีนะคะ เป็นแบบก้างปลา ดอกนี้เป็นดอกแรกของเขา จะมีขนาดเล็กนิดนึง แต่มีความละมุนละไม สวยงามน่ารักค่ะ ต่อมานะคะ ก็บางต้นก็ยังเพิ่งจะตูมนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ดอกยังบานไม่เต็มที่นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กอยู่ค่ะ วันพรุ่งนี้เขาก็จะบานต่ออีกนะคะ วันนี้แนะนำดอกสวยๆจาก Gymnocalycium ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกับครูพรรณีใหม่ค่ะ ในคลิปถัดไปนะคะ จะพาไปดูดอกของแคคตัสพันธุ์อื่นๆบ้าง สวัสดีค่ะ